ไม่มีอะไรมากครับก็ให้น้ำปกตินะครับ 3-4 วันครั้งหนึ่งครับคือไม่ให้โคนมันแห้งนะครับถ้าจะให้ดีถ้าปลูกใหม่นี่ต้องเอาวัสดุมาคลุมที่หน้าดินด้วยครับเพราะว่ามันจะทำให้รักษาความชื้นได้นะเพราะดินที่นี่นะแดดมันแรงครับอย่างวันนี้มันอุณหภูมินะสูงครับถ้าเราไม่คลุมนะมันจะทำให้รากทุเรียนไหม้ได้ครับพอตั้งตัวได้นี่ถ้ามีใบแขนงเยอะๆนี่ครับก็พยายามตัดแต่งกิ่งถ้าเรายิ่งแต่งทุเรียนมันจะโตเร็วเพราะว่าถ้าเราหนีบปุ๊บบริเวณทรงพุ่มนะมันก็จะทำให้ยอดยิ่งเดิน เป็นตัวกระตุ้นให้เขาต้องถีบให้สร้างเซลล์เพิ่มขึ้นนะครับยิ่งหนีบยิ่งโตครับถ้าเริ่มประมาณ2 ถึง 3 ปีนี่ครับพยายามให้แสงแดดส่องเข้าไปในทรงพุ่มให้ได้กิ่งนะพอเราตัดปุ๊บมันจะออกข้างครับพอมันออกข้างแล้วมันจะขยายคือปกติถ้าเราไม่แต่งเนี่ยกิ่งมันจะเท่าด้ามมีดประมาณ2 ปีนะแต่ว่าถ้าเราแต่งเนี่ยมันจะเท่าแขนอาหารไม่ถูกดึงไปที่ใบมากนะครับถ้าไม่ถูกดึงที่ใบมากก็มีกิ่งน้อยๆมันก็โตเร็วครับทุเรียนต้องเน้นคือตัดแต่งกิ่งครับ
สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านนะครับ ช่วงเวลาต่อจากนี้ไป1 ชั่วโมงโดยประมาณนะครับทางสถานีวิทยุแห่งนี้หลังจากที่ท่านได้รับฟังรายการต่างๆทางสถานีวิทยุแห่งนี้จบลงไปนะครับชั่วโมงนี้ก็ขอนำเอาคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงของรายการ ปลานิลทอง เกษตรแนวใหม่นะครับสองคนเหมือนเดิมนะครับผู้ดำเนินรายการครับผมบ่าวเสียงอ๋องขอรายงานตัวกับคุณผู้ฟังครับ
ผมพ่อใหญ่สว่างภูคลองแถวครับ
ครับก็มาเจอกันเหมือนเดิมตามนัดตามหมายกันไว้นะพ่อใหญ่สว่างนะ
ครับ
ทุกวันเราบอกว่าจะมาเจอกันตรงนี้ มาคุยกันเรื่องทำการเกษตรนะครับเพราะว่าจำเป็นที่สุดต้องมาต่อเติมเสริมความรู้ต่างๆเกี่ยวกับเรื่องทำการเกษตรพ่อใหญ่สว่าง รู้แล้วล่ะบางผู้บางคนรู้แล้วล่ะแต่ว่าเรามาเพิ่มเติมใช่ไหม
ครับ คือคนทำเกษตรนะครับต้องเรียนรู้อยู่ตลอดเวลา
ครับ
เพราะอะไรเสียงอ๋องเพราะโลกมันเปลี่ยน เชื้อโรคมันก็ต้านทานยาได้ดีนะ
มันก็เก่งของมันเนาะ
มันดื้อยานะทุกวันยาเดิมมันไม่ตายนะ
โอ้
เชื้อราก็เหมือนกันนี่เราถึงบอกว่า ทุกวันนี้ถึงแม้ว่าอ่านตำรา มาเพื่อจะมาทำเกษตรไม่เชื่อเสียงอ๋องไปลองอ่านคู่มือการปลูกพริกดูสิ มาปลูกดูสิคิดว่าจะประสบความสำเร็จไหม ผมว่าสู้คนที่ปลูกประจำไม่ได้
ครับ
คนปลูกอยู่ประจำนี่เขาจะรู้เทคนิคต่างๆเลย เขาเรียกว่าปราชญ์ชาวบ้าน นี่แหละเราถึงว่าเวลาเราลงแปลงลงสวนเราก็มาเล่าให้กันฟังเราคุยมานี้บริษัท SP Farm ปุ๋ยปลานิลทองเนี่ย เปิดมายืนเคียงข้างเกษตรกรมา12 ปีแล้วนะ นี่นะครับเขาถึงฉลองครบรอบ12 ปี
ครับ
มีโปรโมชั่นคืนกำไรให้ลูกค้าในช่วงยุคปุ๋ยเคมีราคาแพง
ครับ
นะครับถ้าท่านซื้อวัสดุปรับปรุงดิน5กระสอบแถม1กระสอบ ถ้าท่านซื้อสารทำใบ5กระสอบแถม1ถ้าซื้อไตโคซิลเวอร์ปลานิลทอง5กิโลแถม1กิโล ช่วงนี้เป็นช่วงปีใหม่เทศกาล ส่งของขวัญ
ครับ
เราก็บอกว่าเดี๋ยวนี้เรามีข้าวกล้องไรซ์เบอร์รี่ ข้าวกล้องหอมมะลิ ซึ่งเป็นข้าวที่ไม่ได้ใช้ยาฆ่าหญ้ายาคุมหญ้านะครับ ปักดำทำนาแบบโบราณ มิฉะนั้นข้าวกล้อง <coughs> จะหอมและนุ่ม ซื้อ 4 กิโลแถม 1 กิโล เหมาะสำหรับที่จะส่งให้คุณตาคุณยาย คุณพ่อคุณแม่ที่มีปัญหากลัวจะเป็นเบาหวาน กินข้าวกล้องและขับถ่ายง่าย ท้องไม่ผูกนะครับ โปรโมชั่นนี้ถึง 31 ธันวา 65 เท่านั้นนะครับ ส่วนใหญ่มีแต่คนแก่คุณตาคุณยายฟังวิทยุนะเสียงอ๋อง ให้บอกลูกบอกหลานน่าจะหมดโปรโมชั่นก่อน
ครับ
ซื้อไปเลย ปีหน้าใช้ลงไร่ลงนาทำสวนตอนฝนมาเนี่ยทางพี่น้องภาคเหนือนี่จะได้ใช้ราคาถูกเก็บไว้เถอะมันไม่เน่าไม่เสียใช่ไหมเสียงอ๋อง
ครับ
ทุกวันนี้ปุ๋ยปลานิลทองพ่อใหญ่สว่างกับพ่อใหญ่เสียงอ๋องออกรายการวิทยุ ด้วยเหตุว่าแฟนรายการเราบางครั้งก็ทำงานเพลิน ไม่ได้ฟังรายการวิทยุเลย ก็ให้ไปดูใน YouTube นะครับ บอกลูกบอกหลานเปิด YouTube ในโทรศัพท์ให้ยายหน่อย มันก็ไปที่ YouTube ก็พิมพ์ค้นหาวิทยุปลานิลทองเกษตรแนวใหม่พ่อใหญ่สว่างกับพ่อใหญ่เสียงอ๋องก็คุยอยู่ที่นั่นแหละนะครับแล้วก็อย่าลืมกดถูกใจให้พ่อใหญ่สว่างด้วย กดติดตามให้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าอยากได้เบอร์โทรเตรียมปากกากระดาษนะจะบอกเบอร์โทร ส่วนท่านที่ซื้อทางออนไลน์ผมไม่ห่วง เพราะซื้อทางไลน์ก็ไปที่เพิ่มเพื่อนค้นหาทาง ID ไลน์ตัวอีกงอตัว at sign @gmail นั่น และตัว S สิงคโปร์ตัว P โปแลนด์ เลข 95 ตัว 999 นั่นนะครับ ก็ซื้อทางนั้น 5 แถม 1 ได้เหมือนกัน เขาจะมีถึง 31 ธันวา 65 นะครับ ส่วนทาง Facebook ก็เข้าไปพิมพ์ค้นหาปลานิลทองเลย ก็สั่งในข้อความได้เลย อยากได้ของแถมก็ไปซื้อที่แอปปลานิลทองเหมือนแอปโทรศัพท์เนี่ย ไปที่ App Store Play Store พิมพ์ค้นหาวิทยุปลานิลทอง โหลดติดตั้ง สั่งของถ้า100 บาทเขาให้ฟรี1แต้ม ถ้าสั่ง1,000 บาทก็ได้ฟรี10 แต้มไอ้10 แต้มนี่แหละแลกหัวเชื้อ1ซองไอ้10 แต้มนี่แหละไปแลกเอาปลานิลทองแม็กถูกไหม อันนี้ก็ให้ลูกให้หลาน <coughs> ดำเนินการให้ เอาเบอร์โทรพ่อใหญ่สว่างนะ
ฮะ
081-118-2627 อีกรอบหนึ่งนะ 081-118-2627 ถ้าไม่ทันไปจดใน YouTube นะคุณยาย บอกหลานว่าเปิด YouTube พ่อใหญ่สว่างให้ฟังหน่อยในโทรศัพท์นะ พิมพ์ค้นหาวิทยุปลานิลทองเกษตรแนวใหม่ไปจดเอาที่นั่นนะครับ ช่วงท้ายรายการเราจะให้ฟังพ่อวิชาญอำเภอแกลงจังหวัดระยอง ทุเรียนแตกใบอ่อนดีใบสวยใบหนา เวลาออกดอกของแกไม่ทิ้งดอก เวลามันติดลูกยอดมันเดินขั้วมันเหนียวไม่ทิ้งลูกที่ใช้ปลานิลทองนะ
ครับ
ที่สำคัญปีนี้เนี่ยฝนเยอะไฟท็อปไม่ลงสวนแกมีนิดหน่อย ถ้าสวนอื่นนะครับ ตัดทิ้งเผาทิ้งเขาเรียกว่าประชุมเพลิง ลองดูฟังเสียงเขาดูนะครับ คนที่ใช้แล้วมั่นใจเขาจะพูดยังไง เอาเชิญรับฟังครับ
ฮัลโหล
ครับ สวัสดีครับ เป็นเบอร์พ่อวิชาญไหม
ครับครับ ครับครับครับ
ผมพ่อใหญ่สว่าง ปุ๋ยปลานิลทองโทรเยี่ยมยามถามข่าว
ครับ ครับ
ว่างคุยได้ไหมครับนะ
ว่างครับ
ผมถามหน่อยปีนี้เนี่ย ฝนเยอะในสวนเรานี่ ใช้ปลานิลทองแล้วเป็นยังไงบ้างครับ ปีนี้
ปีนี้เริ่มก็ดีนะ
อืม อืม
ดีดี
ครับ
ดีดีดีมากเลยครับ
เออ คุณพ่อใช้มากี่ปีแล้วครับพ่อวิชาญ
ประมาณเข้าปีนี้เริ่มเข้า2 ปีครับ
อ๋อ เริ่มแรกเดิมทีเนี่ยใครแนะนำให้ใช้
ผมเพื่อนบางไปอยู่ตำสวนนะผมเลยมาทีหลังผมฟังวิทยุ
อ๋อ
แล้วก็ไม่เคยใช้อะไรเลย2 ปีเนี่ยใช้ ติดติดมาเลยก็เลยใช้เวลามันเข้าท่าดี
อ๋อ ใช้แล้วมันแตกใบอ่อนดีใบสวย
ชอบ ใบเบิมดี ใบใหญ่ดี
ใบใหญ่ใบหนาใบสวย
ครับ
นี่ต้นทุเรียนไม่โทรม
ครับ
ปีนี้นะ ลูกค้าที่ผมลงไปจังหวัดตราดจันทบุรีเนี่ยผมไปบางสวนที่ใช้เคมี 100% น่ะ มันประสบปัญหาอย่างหนึ่งก็คือเวลาไฟท็อปมันลง ปีนี้ฝนมันเยอะ
อ๋อครับครับ
แล้วนี่เป็นเนื้อสวนเลยนะทาแดงทุกต้นเลย ของลุงวิชาญนี่ใช้ปลานิลทองมา2 ปีแล้วนี่ปัญหาได้ทาแดงเหมือนเขาไหม
มัน ของผมมันน้อยโดยมากไม่ค่อยเป็นแบบคนอื่นเขาอะมันน้อยอะ
มีก็จะมีสัก 2-3 ต้นนี่แหละ
นั่นมีน้อย สวนติดต่อกันเนี่ยเป็นมากกว่าผมอีกแอบกันแท้ๆนะคนไหนเขาเป็นมาก
นี่
ผมมันน้อยอะ
นี่แหละคือผลของอินทรีย์นะ ถ้าเราใช้อินทรีย์เนี่ย
ครับ
เวลาไฟท็อปลงต้นทุเรียนเราจะต้านทานโรคได้ดีกว่า
ครับ
และที่สำคัญอินทรีย์ปลานิลทองเนี่ยมันจะเป็นอาหารของไตรโคเดอร์มาที่อยู่ในตามธรรมชาติมันจะขยายพันธุ์ได้เร็ว ไอตัวไตรโคเดอร์มามันจะไปดูดกินน้ำเลี้ยงไฟทอปธอร่ามันเป็นตัว
ครับครับ
ที่ตามฆ่ากันอยู่มิฉะนั้นเรามีคน ผู้พิทักษ์ต้นทุเรียนให้เรานะครับ
ครับครับ
ปีนี้บางต้นบางสวนนี่เนี่ยป่วยทั้งสวนเลย ตัดเผาทิ้งก็มีนะ
ครับ
เขากลัวมันระบาด ผมก็เลยโทรมาถามว่าส่วนใหญ่ลูกค้าปลานิลทองไม่ค่อยจะมีปัญหาหรอกครับ มีน้อยมีบ้างแต่ไม่มากไม่ได้ตัดทิ้ง
ผมเนี่ยน้อยที่สุด มันถือว่าดวงดี
ไม่ได้ตัดทิ้งนะ
ทำเป็นก็ตัดทิ้ง ทำเป็นผมตัดทิ้ง
แต่มันเป็นน้อยปีนี้นะครับ
เป็นน้อยเป็นน้อยน้อย
แล้วคราวนี้ปีนี้ ดอกสวยไหมดอกมาหรือยังมาเร็วไหม
นี่ปีนี้รู้สึกจะมา ผมพร้อมเขาแล้วก็ไวดี ยังก็ยังไม่ออกไอ้หลายส่วนครับ
บางคนต้องใช้อะไรนะ เขาเรียกว่าใช้สารเปิดดอกใช่ไหม
ครับ ครับ
แต่ของลุงวิชาญเนี่ยได้ใช้ไหม
เปิดตาผมก็ใช้เหมือนกัน
ใช้อยู่ใช่ไหมครับ แต่มาดีไหม ดอกมา
แล้วมันมา ผมจะฉีดตัวเนี้ย ไอ้ตัวไอ้อย่างซองบ่อย
หัวเชื้อ
แต่สังเกตแล้วมัน หัวเชื้อนะ เดี๋ยวปีหน้าจะลองไอ้ตองเก้าแล้ว แล้วตองเก้าแล้วมันจะเข้าท่าการดอกมองๆ
ก่อนเปิดตาดอก ก่อนจะเปิดตาดอกนี่ใช้ตองเก้านะ
ผมจะสะสมมองๆ จะดี
สะสมแล้วก็
ผมจะสังเกต ผมสังเกตดูอะ แรกๆ เลยเข้าท่า ทีนี้ผมมาใช้ ผมมาใส่หน่อยเป็นหน่อย เพราะทีนี้รู้แล้ว เดี๋ยวปีหน้าผมจะใช้เยอะ ใส่เยอะนะ
ปีหน้าค่อยแก้มือใหม่
ครับ ครับ ครับ
แล้วได้ใช้ฮอร์โมนบำรุงดอกบวกกับหัวเชื้อปลานิลทองช่วงเปิดตาดอกไหม
เปล่าครับ ผมเอาอย่างซองเดียว
อ๋อ อย่างซองหัวเชื้ออย่างเดียว
ถือว่าไม่แก้
หัวเชื้อ
เอาได้เลย มันเอาได้เลยเนี่ย
เออ
ผมสั่งมาเดียวสองกล่องเลยเนี่ย
ใช่ ใช่ ตัวนี้เวลาเราฉีดยาฆ่าแมลงก็ผสมได้เลยนะครับ
ครับ ครับ
เวลาเราฉีดฮอร์โมนบำรุงดอกบำรุงผลก็เอาหัวเชื้อผสมไปได้เลย
เอ๊ะ ผมว่าไอ้ไก่บ้านนี่มันจะ ไอ้พวกตองเก้าใส่ดีไหมครับเนี่ย
ถ้าเกิดเราดูใบแล้วเราใบไม่สวย เรากลัวมันขาดอาหาร ถ้าใส่ก็ใส่ได้ต้นละ 3 กำมือ ไม่ใส่เยอะนะ
แต่เวลาเนี้ยใบมันดีอยู่แล้วอะ
ถ้าใบมันดีก็ไม่เป็นไรครับ ไปเริ่มให้ตอนที่เป็นหางแย้นะครับ
โอ้ หางแย้ไหมครับ
หางแย้แล้วก็หางแย้เริ่มไหม้แล้วก็เริ่มให้ละคราวนี้นะครับ
โอ้ มันปุ๋ยยังอยู่ สั่งมาเนี่ย ปุ๋ยยังอยู่
ครับ
ครับ ครับ ครับ
นั่นแหละ ผมถามดูว่าคนใช้ปลานิลทองนี่ปีนี้ส่วนใหญ่นี่อาจจะไม่ค่อยเป็นพวกไฟท็อป แต่หลายสวนนะครับ เป็นทุกต้นเลย
ที่บ้านผมเป็นน้อย ถือว่าดวงดี ถือว่าดวงดีอะ ถือว่าดวงดีเนี่ย กลัวเหลือเกิน ผมกลัวเหลือเกิน ถือว่าดวงดีมาก
ใช่
พวงไก่ๆ น้องเนี่ย เป็นหมาก เป็นแต่ตรงสวน ของอยู่ใกล้กัน <laughs> ยังแปลกใจ
แต่ถึงแม้ลมพัดมาก็ไม่กระทบเราหรอก เพราะว่าเราใช้อินทรีย์มันต้านทานโรคได้ดีกว่า
ครับ
ไม่กังวลนะครับ แต่คราวนี้ข้างเคียงเรามีใครใช้กับเราบ้างไหมครับ เพราะว่าส่วนใหญ่เขาจะบอกว่าปลานิลทองสูตรมันต่ำ แล้วก็มันเป็นไม่ทันใจ มันเป็นอินทรีย์ อินทรีย์เคมี
ครับ ครับ มีทางชำสมอ มีก็ใช่ เขาลงกันเยอะ
อ๋อ
มีใช้หลายๆ เจ้า หลายเจ้า
ถ้าอันนี้แหละผมถึงบอกว่าให้ต้นไม้เป็นคนตัดสิน เวลาจะใช้ก็ลองดู ลองดูก่อนสักกระสอบหนึ่ง ถ้ามันดีค่อยเปลี่ยนนะครับ
ครับ ครับ
มิฉะนั้นต้นไม้มันไม่โกหกคน มีแต่คนโกหกกันนะครับ
ครับ ครับ
ปีนี้ดอกมาแล้ว มาเร็วนะนี่ ถือว่ามาไวนะนี่
มาไว มาไว
มาไวนี่ ถ้าใบ
เท่ามีนาเนี่ย ถ้าว่าปีนี้นะ จะแก่ๆ มีนาเนี่ย
เออ ได้เก็บไวกว่าเขา ราคาจะดีไหมนี่
ก็ยังมีออกก็ได้เบิกอ่ะ
เออ
ยังไม่ออกก็ได้เบิกเลย
เออ ถ้าคนได้ออกก่อนก็ได้แน่ๆ แหละ
ได้เปรียบ ได้เปรียบหน่อย
ได้เปรียบ ราคาดีล่ะครับ
ผมกะว่าดีเนี่ย
ต้องดี ต้องดีเท่านั้น ถือว่าเร็วนะ ปกติเดือนธันวาหนูนะ
เร็ว เร็ว
ปีนี้มาเร็ว
ถือว่าเร็ว เร็วมาก
เออ เร็วมาก แล้วกังวลไหม เวลามีดอก เวลามีใบมา มีฝนมากลัวร่วงไหม ที่ใช้มา 2 ปีมีปัญหาไหมครับ
ไม่เคย ไม่เคยเลย ไม่เคยมีปัญหาเลย ไม่ใช่ไม่เคยมีปัญหา
เออ นี่คือข้อดีปลานิลทอง เวลาใบมาก็ไม่ร่วงนะครับ
ครับ
ส่วนใหญ่คนทำทุเรียนนี่จะกลัวมากที่สุดคือกลัวดอกมันร่วง แล้วก็กลัวลูกมันร่วง ของปลานิลทองนี่การันตีเลย
เคย ผมไม่เคยร่วงหรอก ผมเห็นออกเห็นติดอยู่สวยทุกปี
เออ
ไม่เคย ไม่เคย
เออ ส่วนใหญ่จะต้องได้เลาะดอกออกแหละ มันเยอะเกินไป เยอะจัด
เลาะดอกเนี่ยกำลังเลาะออกเลย เยอะ เยอะมาก
เออ ถ้าเยอะมากก็ดึงอาหารไปเยอะนะครับ
ครับ ครับ ผมว่าจะถามว่าไอ้ที่วันนั้นถ่ายทำออกไอ้ไร ออกยูทูบช่องไหน แบบไหนเนี่ย
เออ ยูทูบไปดูนะ ทุกวันนี้พิมพ์เข้าไปในยูทูบค้นหาว่าปุ๋ยปลานิลทองอย่างนี้ก็จะเห็นยูทูบละนะ
มันมีตลอดไหมเนี่ย ที่
มี ไว้เนี่ย มีตลอด ดูได้ตลอดนะครับ วิทยุทุกวันนี้ก็ออกยูทูบ พิมพ์ค้นหาในยูทูบว่าปุ๋ยปลานิลทองนะ
ผมค้นไม่เจอว่านั่น โอ้ ผมต้องพิมพ์นั่นหานะ
ใช่ พิมพ์ค้นหานะ พิมพ์ค้นหาว่าถ้าจะฟังวิทยุก็วิทยุปลานิลทองเกษตรแนวใหม่ ถ้าจะดูยูทูบธรรมดาก็พิมพ์คำว่าปุ๋ยปลานิลทองเข้าในตรงที่แว่นขยายค้นหาน่ะนะครับ
อ๋อ ครับ ครับ
ดูตอนไหนก็ได้นะครับ
ครับ ครับ